สวัสดีครับอาจารย์และนักศึกษาเพื่อนๆนะครับ ผมนาย ศรัณย์ วงศ์โพธิ์ทองนะครับ นักศึกษา PAM ชลบุรี ปริญญาตรีชั้นปีที่ 3 นะครับ กลุ่ม B วันนี้จะมาวิเคราะห์จุดเด่นจุดด้อยของร้านข้าวหมูกรอบหมูแดงนะครับ ร้านนี้อยู่ในชลบุรีนะครับ ใกล้โรงเรียนจันทร์อนุสรณ์อยู่ปากซอยของหมู่บ้านสัมพันธ์วิลล่านะครับ ข้างร้านเซเว่นสัมพันธ์วิลล่า ตอนนี้เปิด 6 โมงถึงเที่ยงครึ่ง ข้าวก็จานละ 35 บาทครับ พิเศษก็ 40 45 นะครับ ดูรูปนะครับ อันนี้คือหน้าร้านในร้านสภาพร้านนะครับ จุดเด่นของ ร้านนี้คือ มีรสชาติอร่อย แล้วก็ขายดีมาก ทำเลดี มีที่จอดรถเพียงพอครับ แล้วก็ ไม่ต้องรอนาน ลูกค้าประจำเยอะ มีชื่อเสียงในชลบุรี ส่วนจุดด้อยก็คือร้านนี้เปิดเร็วแล้วก็ปิดเร็วนะครับทำให้ เสียโอกาสการขายนะครับ ขาดความหลากหลายของเมนูอาหารนะครับ มีแค่2อย่าง ไม่มีโปรโมชั่น ร้านนี้วันหยุดกับเวลาเปิดปิดนี้ก็ไม่แน่นอนนะครับ สภาพร้านก็ดูเก่าดูไม่ค่อยสวยงาม ไม่มีชื่อร้านด้วยครับ จุดเด่นที่สุดสำหรับผมก็คือ ว่าไม่ต้องรอนานนะครับสำหรับเวลามาซื้อข้าวจานหนึ่งแล้ว ต้องรอเขาทำอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเขาขายในช่วงเวลาที่เร่งรีบ อย่างลูกค้าที่จะไปทำงานตอนเช้าแล้วก็เด็กนักเรียนจะมีเยอะนะครับ เขาต้องทำเวลานะครับ ตรงนี้แล้วผมคิดว่าเขาสามารถตอบสนอง โจทย์ของลูกค้าได้ดีครับ ส่วนจุดด้อยที่สุด คือสภาพร้านนะครับ ดูเก่าไปหน่อย เพราะร้านนี้เปิดมานานแล้วก็ ไม่มีการปรับปรุงร้านนะครับทำให้ร้านเนี้ยภาพรวมๆนะครับ ดูเก่า แล้วก็ผมแนะนำว่าควรมีการตกแต่งร้านตามเทศกาลหรือไม่ก็ปรับปรุงร้านนะครับ สภาพร้าน สุดท้ายนะครับ ขอขอบคุณนะครับ อาจารย์เพื่อนๆนะครับ ขอบคุณครับ